สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ไขตัว Slide Master นะครับ ในกรณีที่เราดาวน์โหลด template มาจากที่อื่นนะครับ แล้วเราต้องการแก้ไขให้เป็น template ในรูปแบบของเรา จะมีวิธีการจัดการยังไงเราไปเรียนรู้กันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้การแก้ไขตัว template นะครับ ในกรณีที่เราไปดาวน์โหลด template นะครับจากที่อื่นมา แล้วเราต้องการแก้ไข template นั้นไม่ว่าจะเป็นการใส่โลโก้นะครับ การปรับแต่งเลขหน้า เพื่อให้เป็น template ที่เหมาะกับการใช้งานของเรา เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างการดาวน์โหลด template ผมจะใช้ตัว template ของตัว Microsoft นะครับ ผมคลิกที่ More Theme ธีมที่ทาง Microsoft นะครับได้เตรียมไว้ให้ก็มีหลากหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Create คราวนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลด template นะครับ หรือว่าดาวน์โหลดธีมมาจากเว็บไซต์ต่างๆ เราก็มาตรวจสอบดูว่าในตัวธีมที่เราดาวน์โหลดมามีอะไรบ้างนะครับ วิธีการเช็คเรามาที่ Home นะครับ มาที่หน้า Home เราคลิกเลือกที่ตัว Layout ก็ได้ครับ ที่ส่วนของ Layout เราก็จะพบเห็นไหมครับ ในแต่ละ Layout ในแต่ละส่วนว่ามีลักษณะแบบไหน ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมทำการสร้างตัวสไลด์เพิ่มขึ้นมา เมื่อเราคลิกที่ตัวสไลด์นะครับ สไลด์เริ่มต้นที่ถูกสร้างขึ้นให้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เรามาดูกันนะครับว่า template นี้หรือว่าธีมนี้มี Layout อะไรให้เราใช้งานบ้าง เราคลิกเลือกที่หนึ่งสไลด์นะครับ แล้วมาที่เมนู Layout เห็นไหมครับ ตัวสไลด์เริ่มต้นที่ทางโปรแกรมได้สร้างขึ้นให้ก็คือตัวนี้เป็น Title and Content ตัวนี้ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ Layout นะครับ เราก็จะเจอ เจอตัว Layout มากมายเลย เห็นไหมครับ นี่คือ Layout ที่ทางธีมได้สร้างขึ้นให้ หากเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เราต้องการเปลี่ยน Layout ให้กับสไลด์ เราก็คลิกที่ Layout แล้วเราก็มาเลือก Layout ที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าตัว template นี้ ตัวธีมนี้นะครับ มี Layout อะไรให้เราบ้างแล้ว หากเราต้องการแก้ไขตัว Layout นี้นะครับ เป็นของเรา ยกตัวอย่างนะครับ เราต้องการแก้ไขสี เราต้องการแก้ไขเลขหน้า นะครับ อยากให้เลขหน้าไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ อยากใส่โลโก้โรงเรียนของเรา อยากใส่ชื่อตัวเองลงไปในทุกสไลด์พร้อมกันทำยังไง หรือต้องการแก้ไขตัว ตัวอักษรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมคลิกที่ ที่ข้อความนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยลงไป เห็นไหมครับ แล้วผมก็ พิมพ์ตรงนี้อีก สังเกตนะครับ ฟอนต์ภาษาไทยจะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ฟอนต์ที่เราต้องการเลย คราวนี้เราคงไม่สนุกถูกไหมครับ กับการที่เราต้องมาแก้ไขเองโดยการลากปุ่มแบบนี้ แล้วเราก็ทำการใส่ฟอนต์ภาษาไทยที่เราต้องการลงไป สมมุติผมอยากได้ฟอนต์นี้นะครับ ที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ส่วนนี้ผมอยากให้เป็น ไทยสารบัญ แบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เราลองไปดูที่สไลด์อื่นลองดู แล้วพิมพ์ ภาษาไทยลองดูครับ เห็นไหมครับ ตัวฟอนต์ภาษาไทยนะครับ เราก็ต้องมาตามแก้ทุกครั้งเลยนะครับ แบบนี้คงไม่สนุกถูกไหมครับ เราอยากให้เป็นฟอนต์ที่เป็นแบบนี้นะครับ พร้อมเหมือนกัน ทุกสไลด์เลยนะครับ เรามาดูวิธีการแก้ไขตัว Layout ต่างๆนะครับ การแก้ไขตัว Layout ต่างๆ ให้เรามาคลิกที่ View นะครับ Ribbon View แล้วเลือกที่คำสั่ง Slide Master นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ตัว Slide Master นะครับ เราก็จะเจอ เมนูนะครับ เจอ Layout หน้าตาแปลกๆ หน้าตาน่ากลัวแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับ น่ารักดีนะครับ คราวนี้เรามาดูนี่คือส่วนที่เรียกว่า Layout นะครับ ที่เราเจอนั่นแหละนะครับ ว่าแต่ละส่วนมีอะไรยังไงนะครับ ซึ่ง Layout นะครับของทาง template นี้ได้เตรียมไว้ให้ก็มีตามนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับ ก็มี Layout ต่างๆ ในลักษณะแบบนี้ เหล่านี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เราต้องการลบออกนะครับ สมมุติ ต้องการลบทิ้งก็กดที่ delete ออกไปเลย ไม่อยากได้ส่วนไหนก็ทำการ delete ออกไปเลย โอเคนะครับ คราวนี้อย่างแรกที่เราต้องทำ ก็คือเราต้องการแก้ไข ตัวอักษรถูกไหมครับ แก้ไขฟอนต์ให้เป็นภาษาไทย พร้อมกันทุกสไลด์เลย โดยที่เราไม่ต้องแก้ไขหลายๆครั้ง เรามาที่สไลด์ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Master นะครับ เป็นเป็นแม่แบบของทั้งหมดเลย เมื่อเราเปลี่ยนที่ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนที่ตัว Master สไลด์ตรงนี้คือตัวแรก ทุกอย่างในตัว Layout ก็คือส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะถูกแก้ไขตามทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างนะครับ ผมใส่อะไรลงมาสักอย่างหนึ่งมาที่ Insert เลือก Shape เอาสักหนึ่ง Shape ลงมา ผมใส่ลงไป เห็นไหมครับ เมื่อเราใส่ลงไปที่ตัว Master ก็คือตัวนี้ ทุกอย่างที่อยู่ใน Layout นะครับ ก็คือส่วนนี้เนี่ยนะครับ ที่เป็นลูกของตัว Master จะถูกแก้ไขทั้งหมดเลย สังเกตนะครับ ผมขยับ อ่า โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มองเห็นภาพแล้วว่าเราจะนำประโยชน์ของตัว Master ตัวนี้ไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ผมขอลบทิ้งนะครับ เราจะมาแก้ไขฟอนต์ก่อนเลย แล้วก็คลิกที่ข้อความ แล้วเราก็เลือกทั้งหมด จากนั้นก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการเป็นภาษาไทย ผมเลือกฟอนต์นี้นะครับ พร้อมนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานฟรีๆได้ ผมอยากให้เป็นตัวหนา ผมก็คลิกที่ตัวหนา อยากได้ขนาดเท่าไหร่ ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วส่วนนี้ก็เหมือนกัน ส่วนนี้คือเป็นหัวข้อนะครับ เป็นหัวข้อ ส่วนถัดมาก็เป็นเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ ในส่วนของเนื้อหาเราก็คลิกลากทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่เราต้องการ ผมเลือกเป็นไทยสารบัญนิว จากนั้นก็ทำการแก้ไขขนาดนะครับ เราก็มาที่ Home แล้วก็ทำการเพิ่มขนาด ตามที่เราต้องการ ต้องการแก้ไขสีนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็คลิกที่สีแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ ยกตัวอย่างนะครับ เอาเป็นสีแบบนี้สีแดง โอเคนะครับ แล้วเราลองกลับไปดูที่ตัวสไลด์ของเรานะครับ เรากลับไปที่ slide master ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดไปเลย โอเคนะครับ คราวนี้เรากลับมาที่สไลด์ของเรา ทำการเพิ่มตัวสไลด์ขึ้นมาสักหนึ่งสไลด์ คลิกที่ New นะครับ เลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค คราวนี้เราลองแก้ไขข้อความดูนะครับ คลิกลงไป แล้วก็พิมพ์ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องแก้ไขฟอนต์เลยนะครับ ฟอนต์ก็เป็นไปตามที่เรากำหนด ทดสอบที่เนื้อหานะครับ เนี่ยนะครับ ฟอนต์ก็จะถูกเปลี่ยนไปตามที่เรากำหนดนั่นเอง ลองมาดูอีกตัวอย่างนะครับ เรามาที่ New แล้วเราก็เลือก สไลด์ เราได้วิธีการแก้ไขตัวอักษรแล้วนะครับ แก้ไขฟอนต์แล้ว คราวนี้หากเราต้องการใส่โลโก้นะครับ ใส่โลโก้หรือว่าใส่ชื่อของเราลงไปในตัวสไลด์ทุกสไลด์เลย จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เราก็มาที่เมนู View เหมือนเดิม เลือกที่ Slide Master นะครับ การใส่โลโก้นะครับ เราต้องการใส่เหมือนกันทั้งหมดเลยไหม หากเราต้องการใส่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัว Master Slide ตรงนี้ ก็คือสไลด์ตัวที่เป็นแม่แบบเนี่ยนะครับ แล้วเราก็นำรูปภาพเข้ามา คลิกที่ Insert นะครับ นำรูปภาพเข้ามา นำโลโก้ของเราเข้ามา เห็นไหมครับ แล้วเราก็หาตำแหน่งของโลโก้ที่ต้องการ สมมุติผมอยากให้โลโก้ไว้ตรงนี้นะครับ พิมพ์ข้อความใส่ก็ได้นะครับ เราก็มาที่ Insert เลือก Text Box แล้วก็พิมพ์ข้อความใส่โอเคนะครับ ตอนนี้ผมต้องการให้โลโก้กับชื่อโรงเรียนอยู่บริเวณด้านบน ก็จะสังเกตว่าทุกสไลด์นะครับ ทุก Layout ก็จะมีโลโก้กับโรงเรียนปรากฏอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เมื่อเราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดไปเลย เราก็มาที่ Slide Master แล้วก็ปิดลงไปเลยนะครับ เรากลับมาที่สไลด์ของเราก็จะมีโลโก้โรงเรียนของเราปรากฏอยู่บริเวณด้านบนตามที่เรากำหนดทุกสไลด์เลยนะครับ เราลองเราลองมาเพิ่มดูนะครับ คลิกที่ New Slide เลือกมา เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้โลโก้ของโรงเรียนของเราปรากฏอยู่ทุกสไลด์เลย อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ คราวนี้หากเราต้องการแก้ไขตัวเส้นเส้นเนี่ยนะครับ ตัวขีดขีดเหล่านี้ เป็นในรูปแบบของเราก็ทำได้เช่นกันครับ เราก็มาที่เมนู View เลือกที่ Slide Master นะครับ จากนั้นเราก็เลือก Layout ที่เราต้องการแก้ไข หากเราเลือกตัวนี้นะครับ ตัว Master ก็คือตัวด้านบนสุด จะเห็นว่าเหล่านี้นะครับ มันเป็นแค่เชฟนั่นเองนะครับ เราต้องการแก้ไขสีก็ไม่ยากเลยถูกไหมครับ เราก็เลือกที่เชฟที่ต้องการ แล้วก็คลิกที่ Shape Format จากนั้นก็เลือกสีให้กับ shape ต่างๆ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเลือกเป็นสีแดง แล้วเราสังเกตทุก Layout ทุกสไลด์นะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีตามที่เราเลือก เห็นไหมครับ หรือเราต้องการแก้ไขเฉพาะตัว Layout ใด Layout หนึ่ง เราก็คลิกที่ในส่วนของ Layout แล้วเราก็ทำการแก้ไข ยกตัวอย่างเช่น Layout นี้นะครับ ผมไม่อยากให้ตัวนี้มันใหญ่ขนาดนี้เลย ผมก็ทำการปรับแต่งนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ ปรับแต่งขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ต้องการเปลี่ยนสีนะครับ เราก็คลิกที่ตัว Shape มาที่ Shape Format ทำการแก้ไขสีแบบนี้นะครับ เราก็ปรับแต่งตามความต้องการของเรา เมื่อเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่เมนู Slide Master แล้วก็ close ลงไปเลยนะครับ ปิดลงไป จากนั้นเราลองมาแก้ไขดูนะครับ เนี่ยเราเห็นแล้วนะครับว่าตัวที่เราแก้ไขเมื่อกี้เปลี่ยนไป เราลองมาที่สักสไลด์หนึ่ง จากนั้นก็มาที่ Layout เห็นไหมครับ ก็จะมี Layout ตามที่เราทำการแก้ไขไว้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการแก้ไขตัว template โดยใช้ Slide Master ใน PowerPoint นะครับ แก้ไขตัว template ให้เป็นรูปแบบของเราตามความต้องการของเรานั่นเองครับ วิดีโอถัดไปนะครับ เราจะมาสร้าง template ขึ้นเอง เราจะสร้างตัว Slide Master ของเราขึ้นมาเองนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม วิดีโอถัดไปเราจะมาสร้างตัว Slide Master ใช้งานเป็นของเราเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ